คลิปนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆปลูกต้นไม้ ไม้สวยงามนะครับเป็นไม้ปลูกประดับบ้าน ดอกสวย ใบสวยทนแล้ง ต้นนี้ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วแหละ ขยายต้นมาจาก จุดนี้ ก่อนหน้านี้จุดนี้ ต้นไม้ชนิดนี้เขาขึ้นเป็นพุ่มสูงนะครับเป็นไม้พุ่มทรงสูง สูงได้ถึง 5-6 เมตรนะครับ นี่ เมื่อก่อนเขาจะขึ้นอยู่กลุ่มเนี้ย เต็มไปหมดเลย เขาออกดอก ช่วงประมาณฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวก่อนจะเข้าฤดูร้อน ไม้ชนิดนี้เขาจะออกดอก ผิวใบจะเป็นสีเขียวเข้ม ท้องใบจะเป็น สีม่วงๆครับ ต้นไม้ชนิดนี้ ชื่อว่า สาวสันทราย เขามีหลายชื่อนะครับ แต่ผมเรียกว่าสาวสันทรายเป็นชื่อที่จำง่าย ผมขยายเป็นไหลของเขาอ่ะ เขาจะขยายโดยแบบ เป็นไหลนะครับขยายพันธุ์ ผมก็ขุดมาจากตรงโน้น แล้วก็เอามาปลูกอยู่ตรงนี้เรียงกันอยู่3 ต้น 4 ต้น เนี่ยครับ ไหลของเขา ตอนนี้ผมปลูกผมก็ขุด เอามาฝังไว้แถวนี้ คุณสมบัติ ทนแล้งได้ดี ดอกสวยงาม ก้านดอกสีม่วง ดอกสีขาว ออกเป็นช่อ ดอกเขาบานได้นานนะครับ หลังจากที่เขาเริ่มแทงช่อดอกเนี่ย เขาจะมีดอกต่อเนื่องให้เราได้ชมมาประมาณ1 เดือน ดอกเขาทนมากๆเลย สวยไหมครับ สีต้นนี้นี่ผมปลูกเองนะครับเนี่ยช่วงที่ผมมาปรับปรุงบ้าน หลังจากปรับปรุงบ้านเสร็จผมก็เอาเขามาปลูก นี่เบี้ยของเขาเขาเกิดมาจากไหลนะครับนี่อันนี้ไม่ได้ปลูก แนะนำเพื่อนๆหามาปลูกนะครับดูแลง่ายทนแล้ง กินน้ำไม่เยอะ ออกดอกสวยงาม ปลูกประดับบ้านปลูกไว้หน้าบ้าน ให้ร่มเงาด้วยนะครับใบของเขา ต้นนี้เขา น่าจะติดดอกก่อนเพื่อน โรยร่วงโรยแล้วครับ นี่ การดอกของเขา เราใช้พลาสติกมาคลุม พื้นไว้นะครับ ไม่มีใคร อยู่ก็หญ้าเขาจะขึ้นก็เลยใช้พลาสติก คลุมพื้นที่ไว้ไม่ให้หญ้าเขาขึ้น สวยไหมครับ สาวสันทราย ดอกคัตตันบัด ดอก ก้านดอกเขาคล้าย สำลีปั่นหูมากเลยนะครับเนี่ย ก้านเรียวตรง แล้วก็มีปลายดอกสีขาว ดอกคัตตันบัด ตั้งชื่อเขาดอกคัตตันบัดคัตตันบัดก็ได้นะครับเนี่ย ช่วงแรกๆที่เขาออกดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะ มีเม็ดตุมๆอยู่ปลายยอด แล้วหลังจากนั้น เขาก็เริ่มมีก้านดอกขึ้นมา หลังจากนั้น เขาก็จะเริ่มเป็นช่อ ออกอยู่ปลายกิ่งทุกกิ่งเลย ดูแลไม่ยากนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำเพื่อนๆหามาปลูกนะครับ ต้น สาวสันทราย